สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผัวกับเมียพากันมานั่งเล่นอยู่ริมโขงไปส่งลูกไปมาทางโรงเรียนแล้วก็แวะนั่งเล่นอ้าวเพื่อนเราอ่ะนะ
คอยสิบอกเจ้าว่ามานี่
พาว่าเจียง
มีเพื่อนหมาหมาไม่มีดีกว่า
มีเพื่อนเป็นหมาดีกว่าใช่ไหม
ฮะ
ดูดูเขายังรักเราดูสิ <laughs> เออ
เอาเด้อพี่น้อง เอานี่แหละพี่น้องเขาเรียกว่าคนคนจิตข้างๆที่เขาไม่ใช่หมาเรานั่นนี่
ยัง เออ เออ ใช่
เออเขาเป็นหมาจรจัดนะเลยเขามา
จิตใจเราดีเขาสัมผัสได้
เออเขารู้ว่าเราเป็นคนรัก
โอ้เขาเก็บขาด้วยนะน่าสงสารเนาะ
เฮ้ยจะมานั่งใกล้ข่อยใส่ได้นะ
เก็บ เก็บขา
คิดว่าตัวเองเป็นใคร
เออ
เออ <laughs> ใกล้กับเงินคือกันธรรมดาเจอเราเราก็ต้องโดดกัดแม่นบอก
เออ แม่นแล้ว
เออเขาเรียกว่าคนจิตใจดี คนจิตใจเอื้ออาทร
จิตใจเมตตา
จิตใจเมตตา เขาสัมผัสได้ว่า โอ้ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนรักสัตว์ เขาเป็นคนรักหมา
ใช่
เข้าใจไหมอืมขนาดนี้นะเอ
ส่วนตัวนี้ก็
อ
มันเป็นตัวเมียมันอย่าเพิ่งไว้ใจเขาเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ถ้าไว้ใจได้ตัวนี้ แต่ตัวนั้นมันน่ากลัวนะมันมันไม่ค่อยเล่นกับเรา
ถ้าหมามันดุนะมันมาใกล้มันก็แห้งแล้ว
เบิ่งพี่น้อง มันนั่งแม่อีกได้พี่น้องไง
น่ารักนะเนี่ยน่ารักน่ารัก
น่ารักอยู่แต่ว่าเขาเกิดอุบัติเหตุสักอย่างหนึ่งรถชนได้นี่
ขาดมาเบิ่งน้ำโขงพี่น้อง
แอน
วันนี้ไปส่งลูกมาแล้วก็เลยมานี่เลย
น้ำโขงไปลาว ข้ามไปลาวที่เฮาขี่ตลอดนะพี่น้องไงอืม
ข้ามไปอีกไหมวันนี้
<laughs> อืมอันมีเงินขอยก็ข้ามคู่มือแหล้วข้อยมักไป
น่าจะเป็นแบบ น่าจะเป็นแบบอันแบบติดกันเนาะแบบไม่ต้องจำดอกจำด่านนะไอ้เพชรขี่ไปคู่มือเนาะ
เออ อันนั้นก็
ที่สบาย
อันนั้นก็เป็นเรื่องของรัฐบาลแล้วเพิ่นสิเฮ็ดให้
อืมนั่นแหละโดยที่ไม่ต้องแบบ
เฮาเฮาก็บ่มีสิทธิ์แล้วมันต้องรัฐบาลอย่างเดียว
อันนั้นนะแบบปล่อยแบบเสรีเลยนะ
ไอ้คนลาวเป็นคนไทยซะเนาะ
แม่น
เป็นเป็นไทยไปหมดเลย แต่เราก็เฮ็ดบ่ได้คือว่าล่ะพี่น้อง
ลาว ลาวเป็นไทยไทยเป็นลาวเนี่ยแหละเชื่อมโยงสายสัมพันธ์ต่อกัน
แม่นอันนี้ก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งคือว่ายามมื้อแลงมานี่โคตรสุดยอดเลยเด้อพี่น้องตรงนี้นะที่ก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งไฟแสงสีสวยอลังตา เขาก็จะเอามาขายหมูกระทงหมูกระทะขายของต่างๆอืม
เขาเจ็บขาป่ะเนี่ย
เขาเก็บขาเขา อืม
บ่มีขนมให้กินซ้ำเนาะ
เออ
แต่นั่นก็บ่มีลูกชิ้นขายซื้อลูกชิ้นให้
ตัวนี้นี่รู้สึกว่าจะนิสัยดีนะตัวนี้นะ แต่เขาเก็บขาเนี่ยเขาเก็บขาเนี่ยน่าสงสาร
ซื้อลูกชิ้นให้คนละไม้นี่
นี่ว่าลูกชิ้นอยู่ไสอ่ะ
บ่มี
เออ
ทำบุญกับหมาดีกว่าทำบุญกับคน
อันนั้นร้านอาหารที่ข่อยกับน้องมนต์ไปกินประจำนะอืมในว่าที่มือข่อยสี่อยู่นั่น โอ้แดดใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็มองชมวิวกันนี่พี่น้องนั่นมองลงไปเรียนได้นั่นลงไปถ่ายรูปเซลฟี่ได้
รถรถปะเพราะฮอนแดด
ไป เอาพี่น้องพาเขาไปใส่มัน
แล้วเขาเห็นมองมองหล่น
ม่วงกระสอบบ่นี่ คือม่วงกระสอบพี่น้อง มันเป็นสุกบ่ล่ะนี่ อ่ะสุกอีหลี โอ้
มันบกินดอก
นี่ไหมจะเสียบเลย
เศร้า
เป็นยัง
มันยางติดปาก
เท่ พามาเบิ่งพี่น้อง
เบิ่งซื่อๆ จะเก็บมะม่วงอยู่ลาวมันมาละอึด
อืม
ไร
อันนี้กับพ่อค้าแม่ค้า น้ำเล่าแล้วไม่จักทางเลยของเราเนี่ย หาทางเลยเราเตรียมพร้อมไว้ โอ้แม่มึง มองมองไว้สากแล้วใช่ไหมขากอีดีพี่น้องพวกนะ ปวดโพ ไป อืม
เนี่ย มาถึงบ้านแล้วเนี่ยดูสิลูกชาย กินข้าวแล้ว อืมกินข้าวอะไร กินปลาป๋องเปล่าอืม เจ็บตาด้วยนี่ ลูกชาย ลูกชายอ้วนไหมล่ะทุกคน เนี่ยเขาถึงเรียกว่าคนรักหมา ต้องเลี้ยงให้เขาอ้วนๆอุดมสมบูรณ์แบบนี้เลยจ้า ไปหาข่าวอยากกินข้าวแล้วเนี่ย
เฮ็ดหยังที่รักบ่าวเพชร
ที่บ้านซักผ้า
อยู่เฮียน วันไหนไปใส่ก็ทำความสะอาดเฮียนเนี่ยนะพี่น้อง เราอยู่เราก็รักษาความสะอาดพี่น้องครับ ก็บ่ได้หลังใหญ่บ่ได้หลังน้อยเด้พี่น้องเฮียนหลังนี้เนาะคันสิเว้า พอดีอยู่ สามห้องนอนพุ่นเด้ แต่ห้องนั้นเขาไว้เก็บเสื้อผ้าหน้าแพรเก็บนั่นเก็บนี่บ่ค่อย ห้องที่พี่น้องพี่เอาเห็นเปิดได้อยู่หั่นนะ ห้องโถงก็เอาบอนมานอนเล่นอันนึง ให้น้องมาหน้าเล่น ถูบ้านดูช่อง
เอาพัดลมมาเปิดมาเป่าให้เนาะ มันหายไว้
บ่ได้ไปไสบ่ไปก็เป็นคอนเทนต์ คอนเทนต์ทำความสะอาดบ้าน พี่น้องข้าวเดียวพอไงทูแล้วนะ ค่อยเอาพัดลมมาเปิดให้เพิ่น
เพื่อนสามีก็ทูแล้วจ้ะ
ลำโพงเรา มันชาร์จไว้มันเลยมีไฟ อ้าวสวัสดีสวีดัสครับผมถึงบ้านแล้วครับ ก่อนจะจบคลิปนี้บ่าวเพชรก็จะมาพูดอะไรให้ฟังนิดหนึ่ง คอยเงินคอยงอพี่น้องเอ้าผู้ใดโทรมาอีกคอยกำลังเฮ็ดคลิปอยู่เลย อืม ก็อยากว่าวันนี้พี่น้อง พี่น้องคิดว่ามันเป็นไปได้ด้วยเลยข่อยกับน้องม่อนที่ไปขายยาเสพติดเอาเงินมาจุนเจือครอบครัวแต่ละวันนี่พี่น้อง ว่าแล้วก็ขอบอกอีกเนี่ย ข่อยบล็อกไปแล้วก็ยังพิมพ์มาอีกข่อยก็บล็อกอีกพี่น้อง เพิ่นว่าข่อยกับน้องม่อนเนี่ย เงินยูเดือน YouTube มันจะได้เท่าไหร่กัน เงินเดือน YouTube มันจะได้เท่าไหร่กันมันเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายแต่ละวันถ้ามันไม่ขายยาขายยาเสพติด มันไปลาวมันก็ไปเอากับ อันลุงเบิ้ลนะว่าข่อยไปเอากับไอ้น้องมน ไปเอากับไอ้เบิ้ลนั่นแหละมันว่า รับยากลับมาขายที่เมืองไทยเด้ พี่น้องเบาไป พี่น้องลองคิดว่าปัญญาสำข่อยกับน้องมนเนี่ยบ่ มันสิผ่านนั่นด่านผ่านหยังเพิ่นมาได้เนาะพี่น้องคิดเบิ่ง เอาข่อยกับน้องมนที่ไปส่งยาให้ไผบ่ข่อยฮู้จักไผพี่น้อง ก็ถามจากความรู้สึกพี่น้องให้ดีเนาะ
โอ้ยขายยาปานนี้ก็รวยละ
การ การที่กดไลค์ให้กันได้หลายนี่ลงมาปั๊บกดไลค์กันปุ๊บนี่ เสียเขาฉันบอกเขาบอกแบบนั้นจะไปกดไลค์ให้กันอ่ะซุ่มของแตกนะพี่น้อง ผู้เจ้า
ขายยาปานนี้ค่ะพูดแล้วเขาก็รวยอยู่ประเทศเขาคนละ
อืม คอยถามเนี่ยผู้เจ้าคิดว่ามันง่ายบ่สมัยซุมื้อเนี่ยขายยา
กูคือสิบ่ได้ดาวดอกรถก็ได้
อืม
เฮือนกูก็คือสิบ่ได้เช่าดอก
เจ้าคอยเงินอันซุ่มเสียเขาอ่อนไหม
มันไม่ได้เชื่อ
อ่ะไปว่าน้องคนกันกูก็ว่าอยู่ก็ว่างั้นแหละมันเอาเงินที่ไหนมาจ่ายมานั่น
อ้าว เงินที่ไหนมึงบ่เห็นบ่ที่กับเฮือนกู
<laughs>
มึงก็คิดเอาละที่กับเฮือน
คอยอยากให้คิดบ้างว่าการค้ายาคู่มือนี่ไปไสมาไสมันก็มีกล้องวงจรนำถนนนำถนนหนทางการคนที่ค้ายาหนึ่งเขาต้องมีสังคมเขาต้องมีเพื่อนฝูง เขาต้องมีทั้งผู้ซื้อแล้วก็มีทั้งผู้ขาย เอ่อคอยไปสิซื้อลุงเบิ้ลลุงเบิ้ลแล้วจะเอาเงินใส่ไปเอายาผ่ามาแล้วก็อยู่ที่เงี้ยเออ เออแล้วค่อยเอามาแล้วคนที่ไปขายหรือจังไหนก็ไปขายไผเขาบ่รู้จักไผ คอยไปใส่มาใส่เขาก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งตลอด เขาจะไปส่งยาให้ไผพี่น้องคิดเบิ่ง สมัยซุมื้อนี้มันกล้องวงจรเต็มหนถอกหนทางตำรวจบ่รถเก่งแท้ เจ้าหน้าที่บ่รถเก่งแท้ไทยลาวเฮากูมื้อนี้ มันจะไปลิดรอดสายตาเพิ่นได้ เพิ่นเลยเก่งซ้ำใดเจ้าหน้าที่ตำรวจขึ้นเบิ่งน่ะภาษาข่อยกับน้องม่นคนอื่นที่เขาเจ้าค้ายาถูกจับได้เป็นล้านเม็ดสิบล้านเม็ดเขาเก่งก็บ่ข่อยร้อยเท่าพันเท่าเขาก็ยังบ่รอด ข่อยกับน้องม่นเดียวปัญญามาในทหารเช้ากินค่ำก็ลำบากพอแล้ว ลูกข่อยก็เรียนหนังสืออีก เออ โอ้ยคิดหยังสิเสียหยังสิกดไลค์ให้กันหรือว่าก็บ่ได้ห้ามดอกกดไลค์กันแต่ว่าก็คิดถึงความเป็นจริงแหน่ว่าเออบ่าวเพชรสาวมนนี้ค่อยถือคุกคามเว้าให้แบบนี้มาค่อยบอกตลอดเลยพี่น้องตั้งแต่สมัยเขาอยู่บ่อกุ้งเลยก็ว่าผู้ข่อยขายยาเออโน่นนี่นั่นโอ้ยตายเนาะพี่น้องเนาะสังคมคนเฮามันที่เป็นแบบนั้น
ค้ายาไม่พอนะ
อืม
ค้ายาไม่พอนะ
อะไรอีกแม่
ค้ามนุษย์ด้วย
ไอ้มันค้ามนุษย์อะไร
ค้า ค้ามนุษย์ไม่พอนะ เอารถตู้ออกมาขนคนต่างด้าวเพื่อไปส่งแรงงานต่างด้าว
อืม
จุดนั้นจุดนี้
ตายตายบอกไปทั่วทีบทั่วแดน
มึงระวังไอ้ไปอีคกเจอดีแน่
เออ เออบอกไปทั่ว
กูจะให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบมึงเงินในบัญชีมึงมีอยู่สามสิบบาท
อืม <laughs> โอ้ยข้อยก็ว่าให้เพิ่นฟังมาแล้วล่ะหมู่อ้ายเจ้าหน้าที่เพิ่นมาเพิ่นก็ถามเพิ่นก็ถามข้อยอยู่ว่ารถตู้ออกมาหยังข้อยก็บอกเพิ่นไปแล้วอ้ายอ้ายตมเพิ่นถามข้อยว่าเพิ่นเข้ามาเนาะตั้งแต่ข้อยอยู่เรือนหลังเก่าพุ่นน่ะที่อั่นเขาเจ้าแกล้งเข้ามาข้อยก็อธิบายให้เพิ่นฟังหมดแล้วเพิ่นรถดีแท้เจ้าหน้าที่เพิ่นว่าอ้ายเพิ่นละเว้าให้ฟังตำรวจอ่าตรวจคนเข้าเมืองน่ะเพิ่นก็ว่า
ตรวจคนของเมืองหน่วยสรรพากร
เออหน่วยทุกหน่วยนั่นแหละเออเพิ่นก็ถามหมดแล้วว่ารถตู้ออกมาทำอะไรข้อยก็อธิบายให้เพิ่นฟังว่าผมเป็นคนชอบท่องเที่ยวไปกับครอบครัวผมออกมาเพื่อไปเที่ยวครอบครัวถ้าไม่ได้ไปกับครอบครัวใหญ่แบบว่าทางแม่หมอนทางฝั่งลาวมาอ่าหมู่ข่อยก็ไปนำกันถ้าทางพุ่นบ่ได้มาข่อยก็ไปกับลูกข่อยแล้วข่อยไปเฮ็ดเป็นรถนอนอ่าข่อยก็สิไปเปลี่ยนเบาะข่อยได้เป็นแบบพับนอนได้นอนในรถได้นะข่อยก็อธิบายให้เพิ่นฟังว่าเขาออกมาเพื่อเป็นเป็นรถบ้านความหมายข่อยไปหน้ามาหลังน่ะไปนอนได้แต่คนบ่เข้าใจบางคนก็มาว่าอันนั้นเลยที่ต้องทิ้งบ้านมาอยู่รถบ้านนอนในรถมันบ่แม่นจั่งซั้นต้องเข้าใจ
เออ ตอบมันไปโลดคนเฮามักบ่คือกัน
เออ เออความหมายเฮียนกันอยู่ต่างหากเฮียนกันคือนอนเฮียนนั่นแหละแต่คำว่ารถบ้านบ่แม่นว่าสิไปอาศัยอยู่ในรถหมดมื้อวันเพ็ญความหมายคำว่ารถบ้านคือเวลาเราไปท่องเที่ยวเราค่อยนอนในรถต้องเข้าใจความหมายด้วยนะพี่น้องซึ่งทุกวันนี้มันก็มีคนที่เขาเจ้าตั้งกลุ่มตั้งก้อนกันมักแบบนี้ก็เยอะผู้เจ้าเปิดใจให้กว้างไปเบิ่งในสมัยนี้คนไทยเฮาบ่ว่าแต่คนไทยคนในโลกนี่ทุกประเทศมันสิมีคนมักแบบเขาเจ้าไปหาเที่ยวไปแคมปิ้งเขาเอิ้นไปปิกนิกไปแคมปิ้งไปไปนอนอยู่อุทยานต่างๆหรือไปนอนอยู่อ่างเก็บน้ำมันมีมันจะมีสังคมหนึ่งในพี่น้องนะมันก็ไปร่วมโตกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นำแม่น้ำลำธารนำอ่างเก็บน้ำต่างๆมันมีความสุขอีกแบบเด้ผ่อนคลายเนาะพี่น้องเนาะเอาโอเคก็เขาสิบอกเรื่องว่าเรื่องยาเสพติดนี่ก็มันเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้องข่อยกับน้องมนต์กับซ้ำนี่ <laughs> เพื่อนฝูงกับบ่มีเนาะคันข่อยค้ายาเสพติดข่อยสิมาอยู่อับๆจนๆบ่คนค้ายาเสพติดเขารวยแท้แม่นบ่พี่น้องเขาเก่งก็ข่อยล้านเท่าเขาก็ยังไปบ่รอดมันบ่มีผู้ใดรอดเจ้าหน้าที่ได้เพิ่นเก่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเฮาคุมื้อนี่เพิ่นเก่งแล้วก็มันมีกล้องวงจรตรวจรถเจ้าทุกเส้นทางเจ้าสิไปไสมุมใดจะบ่ลิ้นลอดสายตาเพิ่นได้ดอกความดีเท่านั้นคนดีเท่านั้นที่อยู่ได้ในโลกใบนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ